สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผมเย้ สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่เลยจ้าเพื่อนๆ โอ้โห นะครับผม ของดีจากตลาดมืดนะครับหรือว่าของดีจากตลาดคลองถมกลางคืนของเรานะเพื่อนๆนะ อันนี้คือเป็นงานเอ่องานเก่างานแก่เลยนะเพื่อนนะนะครับผมมันเป็นเหมือนกับเป็นงานเอ่อ sculpture นะครับเป็นงานประติมากรรมแบบเล็กๆนะครับเป็น character คือ michaeljackson นะครับ The King of Pop นะครับ เพื่อนๆแม่ตัวนี้นี่ มันเป็นอะไรที่ครูมวลแบบไม่คิดว่า จะได้เจอนะนะครับผมแล้วก็ไปเจอในในตลาดในพื้นที่ที่ตัวเองแบบเออก็เจออยู่บ่อยๆแหละงั้นไปเดินอยู่บ่อยๆนะสำหรับตลาดคลองถมนะครับก็แล้วก็มันก็เป็นช่วงที่เวลาที่ครูมวลอยากอยากจะได้แล้วก็กำลังตามหาไอ้ ตัวนี้พอดีนะเผอิญไปเจอเหมือนดังกับแบบสวรรค์ สรรสร้างมาให้นะครับผมเจอเฉยแล้วก็ได้ในราคาที่ ที่ถ้าถามครูมวลครูมวลว่ามิตรภาพนะสำหรับครูมวลนะครับเป็นเป็นราคาที่มิตรภาพเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยครูมวลเคยไปสอบถามราคาจากในเพจมันมันจะเป็นเพจขายของอ่ะมันไม่เชิงเป็นของเล่นอ่ะเพราะมันมันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นของเล่นนะเพื่อนๆนะนะครับผมแล้วก็ไปตามแบบ Yahoo Japan นะครับราคาไอ้ตัวเนี้ยนะครับไอ้ประติมากรรม michaeljackson ตัวเนี้ยแพงมากเพื่อนๆนะครับประมาณ สี่ถึงห้าพัน บางตัวถ้ามันกล่องกิ๊บๆแบบนี้หน่อย จะหนักไปทางถึงแบบ เจ็ดแปดพัน เลยนะนะครับผมแล้วก็เราจะเห็นตาเป็นมือสองที่จะเป็นแบบว่ามีแต่ตัวแล้วไม่มีกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวก็จะสีร่อนๆนะครับผมจะมีรอยเปื้อนรอยปากการอยอะไรพวกนี้เต็มไปหมดโอ้โหแต่นี่คุณมวลได้มาแบบกิ๊บกิ๊บเลยปิ๊งปิ๊งเลยนะครับแต่ก็เป็นมือสองนะนะครับผมจากพี่พ่อค้าที่ตลาดมืดคลองถมตลาดนี้เพื่อนๆมันเป็นอะไรที่แบบว่าอัศจรรย์นะนะครับผมเป็นมันมันเป็นขุมทรัพย์ดีๆนี่เองที่เราแบบไม่เคยคิดว่าเราจะเจอของแบบนี้เราก็เจอ นะครับแล้วเราไม่คิดว่าเราเราจะได้เล่นของแบบนี้ดันได้ดันได้ได้เล่นได้เจอแล้วก็ได้มีการต่อรองกันด้วยนะครับตัวนี้ก็ได้ในราคาที่มิตรภาพมากๆก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับตอนแรกพี่เขาร้องมา หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็เลยขอเช็คแล้วก็ยืนลังเลอยู่แป๊บหนึ่งพี่ก็อ่ะงั้นให้ทุ่นๆไปเลยนะครับก็เลยแบบคว้ามานะครับเพราะว่าสภาพมันดีมากๆนะเพื่อนๆนะโอ้โหสวยงามนะครับแต่อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่านะครับคือคุณมวลอยากเห็นชัดๆเพราะวันที่คุณมวลไปเจอที่คลองถมเนี่ยมันก็ออกมาจากกล่องแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่มันมืดนะแล้วก็แสงมันก็ไม่เพียงพอนะครับก็เลยยังยังไม่เห็น detail ที่ดีที่ชัดมากแต่ว่าพี่ก็บอกกิ๊บครับกิ๊บผมก็อ่ะงั้นก็คว้ามาจัดมาโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป unbox กันนะครับจะว่าจะเรียกว่า unbox เลยไหมก็เรียกว่าไป unbox แล้วกันเพราะว่าคุณมวลไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับผมโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าด้านในจะเป็นยังไงนะจ๊ะขออนุญาตสักครู่นะเพื่อนๆนะเอาไปเลยไมเคิลจ๋าเอาคีคี มาแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหเพื่อนๆ อื้อหือ mj เราเจอนายแล้ว mj โอ้ย เราไม่คิดว่าเราจะได้ได้เจอนายได้มาสัมผัสนายแบบนี้แล้วนะ mj นะโอ้โหเพื่อนๆ อือหือ ก็อย่างที่พูดไปนะเพื่อนๆนะนะครับผม ผมได้เจอกับ mj ของผมแล้วนะครับก็คือ michaeljackson นะเพื่อนๆนะนะครับผม The King of Pop ของผมนะครับผมแล้วก็ของคนทั้งโลกด้วยนะฮะ ด้วยเฮียแกก็ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วนะครับผมแต่ก็ทิ้งตำนานเอาไว้นะครับผมว่าไว้ให้เราได้จดจำนะทั้งบทเพลงแล้วก็ คอนเสิร์ตเต็ม YouTube ไปหมดนะครับซึ่งครูมนก็ไล่ดูไล่เก็บทุกอันเลยนะครับผมอันนี้ครูมนได้มาเป็นในรูปแบบของงาน Sculpture นะครับจะเป็นงาน statue เล็กๆนะครับผมที่ครูมวลตามหามาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับกับตัวนี้นะเพื่อนๆนะโอเคนะครับผมตัวงานเพื่อนๆนะนะครับสวยงามมากนะครับเป็นเวอร์ชั่นสีทองคือเป็นเวอร์ชั่นโกนะมันมีสองเวอร์ชั่นนะครับมันมีเวอร์ชั่นที่เป็นตัวสีเงินด้วยนะครับแล้วไอ้ส่วนที่เป็นเครื่องทรงของเฮียเขาจะเป็นสีทองนะครับแต่ผมได้เป็นเวอร์ชันที่เป็นชุดสีทองทั้งตัวเลยนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับปก ดี วี ดี นะครับในยุคที่เป็น ดี วี ดี เอ็ม วี ของ michaeljackson น่ะนะครับผมไอที่มันจะเป็นปก ดี วี ดี ปกจะเป็นสีม่วงๆใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตัวไมเคิลเป็นสีทองเลื่อมๆแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันนั้นนะนะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชันของปก ดี วี ดี หรือว่าเป็นม้วนวิดีโอในยุคสมัยก่อนนู้นแหละนะครับผมซึ่งผมก็เคยมีนะนะครับสำหรับม้วนวิดีโออันนั้นนะฮะ แต่วันนี้มาในรูปแบบของงาน sculpture เล็กๆนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหเพื่อนๆมัน มันดีต่อใจครูมนมากๆนะครับดีต่อใจมากๆอ่ะโอเคในตัวงานนะครับรายละเอียดคืองานเนี่ยสวยงาม detail แจ๋วว้าวมากนะครับผมมันแยกกันนะระหว่างตัวกับฐานเห็นไหมเนี่ยตัวอยู่นี่ฐานอยู่นี่นะครับผมฐานนะครับเริ่มจากฐานก่อนฐานมันเป็นเหมือนกับฐานเอ่อคล้ายๆกับเป็น Hall of Fame นะฮะเนี่ยนะครับก็จะเป็น King of Pop เห็นไหมครับแล้วก็มีฐานสวยงามนะเพื่อนๆนะเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมี สกรีนมา michaeljackson แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของแกแล้วก็มีเหมือนกับเป็นแบบอะไรหลายๆอย่างอันนี้มันเหมือนเป็นงานของอ่าญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะนะครับผมมันทำ ไม่รู้ว่าทำในเรื่องจาก michaeljackson เสียหรือว่ายังไงอันนี้อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เรื่องข้อมูลนะครับแค่เห็นว่าเป็น michaeljackson ผมก็เอาละนะครับทีนี้มาส่วนตัว figure นะเพื่อนๆนะ figure เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามมากๆเพื่อนๆนะครับมันคือ หุ่น michaeljackson ตัวที่มันอยู่ในปก History เลยนะคือด้วยความที่มันคือปั้นหน้าออกมาได้เหมือน michaeljackson มากๆนะครับในปกในปกที่เป็นแผ่นซีดีหรือเป็นปกเทปสมัยนั้นที่เป็น History นะครับผมซึ่งมันเหมือนนะครับคือผมค่อนข้างที่จะตามหา งานที่เป็นลักษณะแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆอยู่แล้วล่ะนะครับผมเพราะว่าจริงๆผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะที่เป็นแฟน เดนตายของ michaeljackson เลยนะครับผมถ้าเจออะไรที่มันพอที่จะเก็บได้พอที่จะว่าจะถูกถูกตาต้องใจถ้ามันราคามันพอที่จะจับต้องได้ก็คว้าเอาไว้นะฮะ จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรออกมานะอะไรที่เกี่ยวกับ michaeljackson ยิ่งเราเป็นคนเล่นของเล่นแบบเนี้ย figure ที่เกี่ยวกับไมเคิลมันมีน้อยมากมีก็มีไม่ค่อยโดนรู้สึกว่าจะมีเป็นหนึ่งต่อสิบสองที่เป็น Figuarts ออกมาก็เป็นไมเคิลผอมๆนะครับใช่ไหมที่มันเป็นในที่มันเป็นเอ่อ อะไรนะไอ้ที่มันชุดสีขาวอะ Smooth Criminal อะไรเนี่ยนะครับผมผมก็เลยมองว่ามันก็มันไม่ค่อยเหมือนนะแล้วหน้ามันก็ไม่เหมือนเพราะว่ามันเป็นงาน อ่า action figure ด้วยนะครับอืมมันเป็นไมเคิลผอมมากเวอร์ชันไมเคิลไม่ได้กินข้าวอ่ะก็เลยไม่ได้ซื้อมาแล้วพอไอตัวที่มันเหมือนหน่อยก็คงจะเป็นไอ้เจ้า Hot Toys นะครับ Hot Toys ที่เป็นชุด Bad อ่ะอันนั้นก็ เหมือนแต่ราคานี่ก็แบบมหาโหดเลยนะครับราคานี่แรงเอาเรื่องนะเพื่อนๆนะสำหรับตัวนั้นนะเพราะว่ามันเป็น Hot Toys ใช่ไหมแล้วตอนนี้รู้สึกว่า มันพุ่งทะยานไปเป็นหลักหมื่นละเพราะว่ามันเป็นตัวที่หายากแล้วก็เขาก็ไม่รีด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆตัวนั้นผมก็ไม่ค่อยปลื้มนะเพราะผมเองชอบไมเคิลในช่วงที่เป็นเป็นช่วงแบบอัลบั้มแบบ Dangerous หรือว่า History พวกนี้นะครับเป็นช่วงที่ไมเคิลแกแบบ กำลังแบบ สะพรั่งมากๆอ่ะ นะครับซึ่งชุดไอ้ที่เป็น Bad ครับผมก็ชอบแต่แค่ว่าผมชอบในยุคที่เป็นแบบอย่างเงี้ยช่วงช่วงที่แกขาวจั่วๆ <laughs> เพราะตอนนั้นแกยังแบบสีแทนๆอยู่ไงนะครับผมก็เลยแบบเออค่อนข้างที่จะผูกพันตรงนี้แล้วก็อย่างไอตัวรูปปั้นตัวนี้เพื่อนๆคือผมค่อนข้างที่จะชอบปกไอ้นี่แหละไอ้ไอ้ปกไอ้ History มากๆนะครับที่มันเป็นรูป michaeljackson เป็นหุ่นปูนคล้ายๆอนุสาวรีย์นะแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบดูไอ้ไอ้ teaser ไอ้ teaser ที่เขาจะแบบไม่รู้เพื่อนๆเคยดูหรือเปล่าเนาะซึ่งมันก็เก่าแก่แล้วนะนะครับผมซึ่งมันเป็น teaser แบบไอ้โปรโมทอะนะครับในชุดอัลบั้ม History เขานั่นแหละผมชอบดูตรงนั้นมากนะครับแล้วผมก็ฝังใจกับไอ้หุ่นตัวเนี้ยนะครับแต่มันเป็นตัวสีเทานะคล้ายๆกับหุ่นเทพีเสรีภาพอะสีจะคล้ายกันนะครับนั่นแหละผมก็ฝังใจกับหุ่นตัวนี้ซึ่งแบบมันมันเท่และชอบมากๆนะครับก็เลยแบบว่า อืมอยากอยากอยากจะมีไว้สักตัวเหมือนกัน ก็ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เจอแล้วก็จะได้จับนะครับผมมันมันเป็นงานที่ทรงคุณค่านะสำหรับผมนะสำหรับตัวนี้เพื่อนๆนะแค่มันยืนแค่เนี้ยสำหรับผมนี่ก็ ต่อมความเป็นเด็กของผมในยุคสมัยสมัยที่ผมอยู่อยู่มัธยม มันเป็นช่วงประมาณมหนึ่งนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าตอนนั้น michaeljackson มาประเทศไทยครั้งที่สองจะทำไม่ผิดนะครับมา World Tour ชุด History นี่แหละนะครับแล้วก็มันก็ค่อนข้างจะมีภาพ michaeljackson เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หนังสือนิตยสารนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับภาพ michaeljackson ที่เป็นไอ้รูปหุ่นปูนอันเนี้ย นะครับมันเห็นเยอะ ซึ่งสมัยก่อนเราเราไม่มีพวก Pinterest ไม่มี YouTube เนาะเราก็ดูจากภาพอะไรอะไรพวกนั้นแหละนะครับว่ามันเป็นไมเคิล ภาพอย่างงู้นอย่างงี้ภาพนี่นู่นนี่นั่นโปรโมทอย่างงู้นอย่างงี้แล้วก็ว่านไปนะครับเออนั่นแหละก็จะประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะฝังใจกับไอ้หุ่นหุ่น sculpture ตัวเนี้ยของ michaeljackson มากๆแล้วได้ยิ่งในยุคสมัยนั้นมันมีหนังสือ Hobby Model เหมือนกับว่าเขาก็ทำไมเคิลไมเคิลแจ็คสันตัวนี้เหมือนกันนั่นแหละเพื่อนๆผมก็เลยฝังฝังใจตรงนั้นไปด้วยว่าเออมันเคยมีคนทำมันเคยมีคนปั้นก็เลยค่อนข้างที่ว่าอยากจะ search หาตามหาแต่ว่ามันก็ไม่เจอจนมาเจอไอ้ตัวนี้ก็เลยรู้ว่าเอ้ามันมีงานแบบนี้ด้วยเหรอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีแล้วก็เผอิญไปเจอในกลุ่มในกลุ่มแฟนพันธุ์แท้ michaeljackson ใน Facebook พอดีก็มีพี่คนหนึ่งเขาโพสต์ขายพอเขาโพสต์ขายปุ๊บอ่าเขาให้เสนอราคาผมก็เสนอราคาสู้ไปแล้วผมผมไม่รู้นะว่าราคามันเท่าไหร่แต่ตอนนั้นมันมีเพียงแค่ตัวเท่านั้นแล้วตัวก็เปื้อนเปื้อนเปื้อเปื้อเลอะเลอะหมดเลยนะครับก็เสนอไปพี่เขาก็ไม่ปิดให้ก็ไม่เป็นไรจนผ่านไปนานละผ่านไปสักพักใหญ่ก็เลยแบบว่าเราไปถามดูว่าตามอีบิดอีบงอีเบย์ตรงนี้เขา bid กันยังไงเขาราคายังไงแล้วก็ให้คนเขาไป search หาดูพอไป search หาดูปุ๊บโอ้โหเพื่อนราคามันแรงมากมันไป สี่พัน เลยนะครับ สี่พัน นี่คือยังแบบกล่องขาดบ้างอะไรบ้างนะนะครับแต่กล่องกิ๊บกิ๊บก็คือไป หกเจ็ดพัน ผมเลยโอ้โหไม่ไหวผมคงสู้ไม่ไหวนะครับจนมาเจอใน Facebook อีกรอบนึง ก็เจอพี่เขาขายเป็นมือสองซึ่งสภาพหนังอ่าสีร่อนหมดเลยนะครับต้องเอาไปย้อมสีเองอะไรเองเนี่ยแต่ว่าราคาหลักร้อยนะแต่ก็ซื้อไม่ทันก็เลยเออช่างแม่มันด้วยคงไม่ได้แล้วล่ะอะไรเงี้ยก็จนมาเจอที่คลองถมกลางคืนก็ยังคุยกันเล่นๆกับน้องสองคนที่ไปด้วยกันเลยว่าเออถ้าเจอถ้าเจอมันคงจะดีเนาะมันคงมันคงจะเจอในตลาดแบบนี้พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะเพื่อนๆนะเดินผ่านไปแป๊บเดียวน้องกระชากนี่พี่โมนี่อันนี้ใช่ไหมหันไปมองโอ้โหเพื่อนๆมันใช่เลยนะครับที่ตลาดคลองถมกลางคืนนะครับนี่เองนะเมื่อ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 วันเด็กที่ผ่านมานี่เองนะนะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันคือของขวัญวัยเด็กของผมจริงๆสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะนะครับผมอืก็ตัวผมเองนะครับโตมากับเพลงไมเคิลด้วยส่วนหนึ่งเพราะยุคสมัยที่ผมอยู่ประถมมากๆเนี่ยประถมเล็กๆเนี่ย นะครับก็โตมากับเพลงไมเคิลเพราะตอนนั้น michaeljackson มาประเทศไทยครั้งแรกถูกต้องไหมครับอ่าชุดอ่า Dangerous ใช่ไหมซึ่งถ้าเทียบกับทุกวันนี้ความ hype ของเด็กสมัยนั้นนะกับ Dangerous michaeljackson ตอนนั้นก็เหมือนกับกับเพลงไอ้ทรงอย่าง Bad อย่างอย่างอย่างทุกวันเนี้ยเออแหละความ hype เหมือนกันเลยเด็กๆก็จะชอบ michaeljackson โดยเฉพาะผมคนหนึ่งแหละที่ชอบแกมากนะครับไปตามหาซื้อเทปคาสเซ็ตมาแล้วก็แพงมากเทปโอ้โห ม้วนละ เก้าสิบเก้าบาทจำได้เลยเทปม้วนละเก้าสิบเก้าบาทสมัยนั้นเก้าสิบเก้าบาทแพงมากนะเพื่อนๆในขณะที่ขนมยังเป็นแบบว่าซองละสามบาทซองซองละสองบาทยังมีอ่ะซองละห้าบาทยังมีน้อยสมัยนั้นนะฮะนะครับผมแบบยุคสมัยนั้นนะครับเก้าสิบเก้าบาทสำหรับผมตอนนั้นแพงมากหาจนได้แล้วก็ได้ซื้อมาแล้วก็ฟังทั้งวันทั้งคืนเพราะชอบไมเคิลมากเจอไมเคิลตามหน้าหนังสือพิมพ์จะไหนก็ต้องซื้อหนังสือพิมพ์มาแล้วก็ตัดภาพไมเคิลเก็บไว้แล้วเพื่อเอามาวาดนะครับจนมาเจอไอ้ชุดที่สองไม่ใช่ชุดที่สองดิชุดตอนนั้นนะพอ Dangerous เสร็จปุ๊บยังก็เป็นชุดนี้ชุดชุด History ก็เจอกันหน้าปกอันนี้แบบผมมันสวยมากชอบมาก ค่อนข้างที่จะฝังใจกันหน้าปกนี้แล้วก็อยากจะได้ภาพนี้มาแต่สมัยนั้นมันหาดูไม่ค่อยได้ไงนะครับต้องซื้อปกเทปแล้วไม่อะไรประมาณเนี้ยผมก็ได้ตัดสินใจซื้อเป็นปกเทปกล่องยิบเบลเลอร์เลยเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็มันจะแถมปกอ่ะมันก็เป็นแบบ หนังสืออ่ะมันเนื้อเพลงอะไรพวกนี้เออให้มาผมก็ดูแค่นั้นแหละแค่นั้นก็ชื่นใจแล้วนะครับโอ้โหเล่าซะยืดยาวนะครับก็ที่ความเป็นมาเป็นไปนะครับกับความผูกพันตัวนี้ทำไมถึงซื้อมาแต่ถามเพื่อนๆบางคนอาจจะมองโอ้โหแพงนะเนี่ยพันหนึ่งเนี่ยแต่สำหรับผมอันนี้คือคุณค่าทางจิตใจโดยแท้เลยคุณค่าทางจิตใจโดยแท้นะครับผมสุดยอดเพื่อนๆนี่คือความทรงจำวัยเด็กมันกลับมาย้อนกลับมาจริงๆนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้ โอ้โหแล้วมองมองทุกมุมมองกี่มุมมันก็สวยเพื่อนๆเอ้ยแล้วก็ตัวงานนะครับ detail มันดีมากเพื่อนๆความละเอียดไม่ว่าจะเป็นไอ้ส่วนที่เป็นปลอกกระสุนปืนและเป็นไอ้ส่วนที่เป็นคัดค่าแล้วติดๆแล้วว่าโดยเฉพาะไอ้ตรงที่ส่วนที่เป็นตรงหัวไหล่ที่เป็นสัญลักษณ์ของเฮียแกนะครับมันคมมากมันคมมันชัดมันเป๊ะมากผมต้องบอกว่าว่าตัวนี้ หนึ่งพัน บาทสำหรับผมไม่เสียดายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวมันคุ้มเงินมากแต่ถ้ามันถูกกว่านี้ได้ก็ดี <laughs> นะครับผมแต่ได้แค่นี้ผมว่ามันสุดยอดมากเพราะว่านี่เพื่อนๆก็ดูว่ามันละเอียดแล้วก็มันสวยแล้วก็มันคมวิ่งเลยนะครับนี่คือ detail ตัวงานมันดีจัดๆเลยไม่คิดว่ามันจะมันจะสวยและดีขนาดนี้พอเราได้จับและสัมผัสแล้วนะเนี่ยผมได้หนึ่งสิ่งหนึ่งละที่มันได้ ได้เป็น symbolic ของ michaeljackson ของสำหรับผมเพื่อนๆผมอยากจะบอกว่าผมต้องขอบคุณ YouTube แล้วก็ Pinterest มากๆนะครับ สำหรับสองแอปนี้หนึ่งคือ YouTube เนี่ยนะครับผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วผมอยากดูคอนเสิร์ต michaeljackson อะไอพวกคอนเสิร์ตไลฟ์ของแกนะครับไม่ว่าจะเป็น History หรือว่าเป็น Dangerous นะนะนะครับผมแล้วมันก็หาดูไม่ได้เนาะแต่ YouTube ทุกวันนี้เพียงแค่ได้พิมพ์เข้าไปนะครับเต็มไปหมดผมแบบโอ้โหผม happy มากอะส่วน Pinterest ก็คือ ผมได้ภาพ michaeljackson ที่เป็นภาพไลฟ์จริงๆผมไม่ชอบชอบ michaeljackson ที่เป็นภาพที่แกกำลังแบบ action ในตอนแบบ live show อะไรพวกเนี้ยผมชอบภาพพวกนั้นมากนะครับแล้วมันหาดูไม่ค่อยได้แต่พอเจอใน Pinterest โอ้โหแค่พิมพ์เข้าไปเพียบไปหมดทุกวันนี้ผมยังคงนั่ง save ภาพยังคงนั่งดู YouTube ที่เป็น เอ็ม วี Michael ที่เป็นคอนเสิร์ต Michael อยู่เลยนะเพื่อนๆนะทุกวันนี้ยังคงนั่งดูอยู่เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามันฝังใจในวัยเด็กแล้วดูที่ไรมันก็ไม่เบื่อเลยนะครับสำหรับบุคคลคนนี้เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆสำหรับ michaeljackson เขาคือ king จริงๆก็คือ King of Pop จริงๆครับเพื่อนๆสำหรับงานตัวนี้คุ้มเงินคุ้มราคาแล้วก็ทำให้ ครูมวลได้แบบน้ำตาจะไหลเพราะมันดีใจแล้วก็ชื่นใจมากที่ได้หุ่นตัวนี้มาครอบครองในในสภาพที่ดีมากๆนะครับผมสุดยอดมากๆเลยเพื่อนๆนะครับผมก็ฝากเอาไว้นะครับกับตลาดมืดคลองถมของเราเนี่ยเพื่อนๆลองไปเดินดูบางทีเพื่อนๆอาจไปเจอสิ่งอะไรแบบนี้ก็ได้หรือไปเจออะไรที่แบบเพื่อนๆไม่คิดว่าเราจะได้เจอนะครับผมแล้วมันจะทำให้เราได้ฟินเหมือนกับที่ครูมวลฟินในตอนนี้มันฟินแล้วอินแล้วก็ สุดยอดมากๆเลยนะครับก็ต้องขอบคุณที่พี่เขาขายในราคาที่น่ารักมากๆด้วยนะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูนะครับวันในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย